จตุพรชี้ตั้งรัฐบาลแทบเป็นศูนย์ สวส่วนใหญ่ไม่โหวตให้ ฟันธง ม็อบมีโอกาสลงถนน จตุพรชี้ตั้งรัฐบาลแทบเป็นศูนย์ 313 เสียงก็ตั้งไม่ได้ สวส่วนใหญ่ไม่โหวตให้ ถึงทางตันการเมือง จับตากกต.พิจารณาคุณสมบัติพิธา ม็อบมีโอกาสลงถนน ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นายจตุพรพรหมพันธ์ อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงคดีนำม็อบบุกบ้านป๋าเปรม เมื่อปี 2550 ว่าไม่มีความกังวล เพราะยังไงก็จำคุกอยู่แล้ว ในสำนวนแรกสารภาพในชั้นฎีกา ซึ่งทำไม่ได้ ตนเคยโทรศัพท์ขอกราบอโหสิกรรม กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง มนุษย์เรามีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นคดีนี้จำเลยเหลือ 7 คน แต่ว่าคดีขาดอายุความไป 5 เหลืออยู่ 2 รอคดีแรกให้ยุติถึงจะพิจารณาสำนวน 2 ตนไม่สู้คดีอยู่แล้ว ยอมรับความจริง น้อมรับคำพิพากษาของศาล และก็จะยื่นอุทธรณ์และใช้หลักทรัพย์เดิมจำนวน 300,000 บาท วันนี้ตนไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใด แม้ตนจะมีความเห็นไม่ตรงกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกในการหาเสียงที่ผ่านมา ตนวิจารณ์ทุกฝ่าย ทำหน้าที่ฐานะประชาชน หาทางออกให้บ้านเมือง ตนเคยบอกให้ทุกฝ่ายต้องหลอมรวมกัน ต้องคุยกัน ไม่งั้นเราจะมาเจอกับด่านสว ด่านรัฐธรรมนูญ กับดักมากมาย ให้ทำสัญญาประชาคมร่วมกัน ทุกฝ่ายทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านจะมีทางออกร่วมกัน จนกระทั่งมีโอกาสที่จะลงเดินท้องถนนกันใหม่ ตนก็ไม่อยากจะเห็น ไม่ต้องการวีรชนเพิ่ม นายจตุพรกล่าวถึงการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลว่า ต้องยอมรับความจริง การจัดตั้งรัฐบาลจะ 6 พรรคหรือ 8 พรรค 313 เสียงก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติในช่วงระยะเวลา 5 ปี ต้องใช้เสียงเกินครึ่งของรัฐสภาคือ 375 บวก 1 หรือ 376 แม้ว่าจะมีสวบางคนรวมด้วยแล้ว จะมีตัวเลขถึงจำนวนดังกล่าว ความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาลแทบจะเป็นศูนย์ ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่ากลไกลลักษณะนี้ ถ้าต้องการจัดตั้งรัฐบาล ต้องรอจนสวหมดอายุในเดือนพฤษภาคม ปี 2567 ณ วันนี้เราเดินมาถึงทางตันของการเมือง สวโดยส่วนใหญ่แสดงเจตนาที่จะไม่โหวตให้ใคร ทำให้ไม่สามารถมีเสียงถึงจำนวนที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ นี่คือทางตันทางการเมือง แม้จะมีความคิดวิธีอื่น แต่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทำยากมากที่สุด คือพรรคร่วมในจำนวน 8 พรรคไปจับมือกับอีกฟากหนึ่งแล้วจะถูกประณามทั้งแผ่นดิน วันนี้ภาวะประเทศถึงทางตันต้องยอมรับความเป็นจริงว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ก็หวังไว้ แต่มองหาความสำเร็จไม่เจอ หนำซ้ำในช่วง 2 เดือนนี้ยังไม่รู้ว่ากกต.จะลงมือตามคำร้องอย่างไร ไม่ว่าเรื่องคุณสมบัติของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เรื่องการยุบพรรค 5 พรรคการเมือง ซึ่งเป็นพรรคที่ได้คะแนนเป็นหลักกันทั้งสิ้น ยังไม่นับใบแดง เหลือง ส้ม ที่จะแจกกันอีก ดังนั้นจุดชี้ขาดทางการเมืองตอนนี้อยู่ที่กกต.และศาลรัฐธรรมนูญ นายจตุพรกล่าว เมื่อถามว่าหากพรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลแทนได้หรือไม่ นายจตุพรกล่าวว่าต้องดูว่าพรรคเพื่อไทยจะซื่อสัตย์กับพรรคก้าวไกลหรือไม่ ถ้าพรรคเพื่อไทยซื่อสัตย์จับมือก็จะได้ 313 เสียง วันนี้ที่สวพยายามจะส่งเสียงก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ บอกว่าถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยก็พอรับกันได้ พอถึงเวลาก็รวมไม่ได้อยู่ดี แต่พรรคร่วมจะ 6 หรือ 8 พรรคต้องมีความซื่อสัตย์ให้กัน นายจตุพรกล่าวต่อว่าตนบอกนายพิธาว่าวันนี้ให้ลงสัตยาบันกันเสียว่าจะไม่ทิ้งไม่แยกจากกัน เพราะยังไม่ได้ลงนามอย่างเป็นทางการ เพียงแค่จับมือก็รอสะบัดมือกันได้ตลอดเวลา พวกเก๋าเกม การเมืองบอกว่านี่คือละครฉากแรกเท่านั้น ถึงไม่ทรยศต่อกัน ก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ตนเห็นว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่ว่าข้ามฟากและทรยศหมู่มิตรโดยอ้างว่าเป็นการทำเพื่อหาทางออกให้ประเทศ แต่ความจริงก็เป็นการหาทางออกให้กับตนเอง ตนไม่ต้องการคำว่าเสียสัตย์เพื่อชาติเกิดขึ้นอีก ผมไม่เชื่อว่าพรรคที่ได้เสียงข้างน้อยในปัจจุบันจะกล้าจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะจะเป็นการท้าทายประชาชน ดังนั้นต่างฝ่ายต่างยืนอยู่ 3 จุดแบบนี้ และจัดการไม่ได้บีบกันไปเรื่อยๆ แต่ยังมีจุดชี้ของสถานการณ์ก็คือกกต.ในห้วงระยะเวลา 2 เดือน นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ซึ่งมีเรื่องร้องเรียนมากมาย นายจตุพรยังกล่าวอีกว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดการลงถนนหลังจากนี้ ขอให้ทุกฝ่ายระมัดระวังการเคลื่อนไหวให้มาก และอย่าปล่อยให้เกิดช่องว่าง หรือสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่การรัฐประหารได้ อะไรควรทำ ไม่ควรทำ ก็ขอให้ระลึกเอาไว้ทุกฝ่าย